สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชมสวนเนาะแดดร่มลมตกนะคะ ตอนนี้แปลงนี้นะคะก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ปลูกผสมผสานกันนะคะ ตะไคร้หอมก็งามมากเลยค่ะ มาเจอดิน ดินดำ ดินดำดินแดงนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สีสวยเลยล่ะค่ะ มีมะละกอแขกดำนะคะ กล้วยไข่ ทุเรียน ซึ่งทุเรียนเนี่ยเพิ่งปลูกเมื่อเดือนอมิถุนาเอ้ยประมาณพฤษภาเนี่ยค่ะ พฤษภามิถุนา ตอนนี้ก็ปลูกพืชเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุเรียนไปก่อนนะคะ หารายได้ ระหว่างที่ทุเรียนยังไม่โตเนาะแปลงนี้ ส่วนอีกแปลงเนี่ยเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ หมดฤดูกาลละ ก็เนี่ยอยู่ในช่วงบำรุงต้นนะคะ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่ลงใหม่นะคะ เดิมทีแปลงนี้เป็นสวนยางพารานะคะ ยางพาราราคาไม่ค่อยดีเนาะ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมาเป็น ทุเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณ ต้นปีนะคะ ก็จะโค่นแปลงยาง ออกไปอีกนะคะ เพราะว่า ราคาก็ไม่ดีเนาะ มาปลูกผสมผสานอย่างอื่นไป นี่ค่ะ วิธีของเกษตรพอเพียงนะคะ ตอนนี้แปลงข้างเคียงหลายๆแปลงนะคะ ก็เริ่มโค่นต้นยางออกกันไปแล้วนะคะ ก็อีกหน่อยในอนาคตในละแวกนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นสวนทุเรียนกันเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ตัดใบตะไคร้หอม เอาไปตากแห้งแล้วก็บดเป็นผงนะคะ เอาไว้ทำธูปเนาะ อ่า ธูปไล่ยุงสมุนไพรค่ะ อ่า โอเคค่ะ พาชมพาทัวร์ ยามเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดต แปลงเนี้ยเป็นระยะระยะนะคะ พูดคุยกันทักทายกันนะคะ แลกเปลี่ยนกันเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ